เปิดคลิปเงินเดือนทหารของสามชาติสามประเทศ ไทย ลาว เขมร แม่
คลิปนี้มุ่งเน้นเนื้อหาสาระกับความรู้ใหม่ๆ ที่ใครหลายคนยังไม่รู้
แน่นอนว่าเศรษฐกิจค่าครองชีพ เงินเดือนแต่ละประเทศไม่เท่ากันนะครับ แต่ละอาชีพก็ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญแต่ละยศแต่ละขั้นก็จะแตกต่างกันออกไป วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง
รั้วของชาติแนวหน้าของประเทศ
เงินเดือนของทหารสามชาติไทยลาวเขมรเพื่อนบ้านของเราว่าจะได้เงินเดือนมากน้อยขนาดไหน ไปดูกันเลย เริ่มกันที่พลทหารก่อนเลยนะครับ ทหารเขมร เงินเดือน เจ็ดแสนแปดหมื่นเรียว หรือคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หักค่าบำรุงค่าโน่นนี่นั่น เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
และยังโดนหักค่าเบี้ยเลี้ยงอีก
ยอดคงเหลือติดกระเป๋า สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนนะครับ นี่พลทหารเขมรนะครับ ไปดูของลาวกันบ้างนะครับ ทหารลาวยศนายสิบเงินเดือนหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หักค่าบำรุงอีก ห้าร้อย บาท ยอดคงเหลือติดกระเป๋าประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ส่วนสิบตรีถึงสิบเอกของลาวของเขมรแทบไม่ต่างกันนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อย
ส่วนพลทหารของประเทศไทยเราเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หักค่าบำรุง
ค่าเบี้ยเลี้ยงอีก
สองพันหนึ่งร้อย บาท ยอดคงเหลือ แปดพันเก้าร้อย บาท บางค่ายก็หักเยอะหน่อยนะครับ คงเหลือ เจ็ดพันสองร้อย บาท นี่เป็นข้อมูลล่าสุดของน้องๆพลทหารในประเทศไทยเรานะครับ